หลอดบ่ได้
สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านมาที่วัด ภูตะเภาทองนะครับ เราก็มาแสวงบุญ ไปเลย โอ้ย นี่ได้แปดเก้าเย้าเลย <laughs> วันนี้เราก็ เดินทางมา
นี่ศาลาพุ่นที่
เพื่อที่ ศาลาใด
พุ่นที่ศาลายัง
ใส่หยางไปใส่เนี่ย
จะโรยใส่ย่า
นี่เรามาที่วัดภูตะเภาทอง
มันอยู่ข้างใต้ที่ข้างใต้
โอ้ยไต่เนาะ
เรื่องพระมันไม่ได้แยกนะความสบาย ความตายแต่พระเจ้าให้ยกคนนี้มาพิจารณาอย่างถูกต้อง พระพุทธเจ้าให้ยกคนมาพิจารณายกคนมาเทียบที่จะมาสอนที่ อย่างนี้ไม่ให้ประมาทมัวเมาเล่นเลิกเราสิ่งที่นักราชเป็นยกมันไม่สนเสริม ท่านจึงพิจารณาความเสื่อมอย่างนี้ตลอดเวลา นี่ก็คือความ เป็นมาของศาสนาของเราพระองค์ได้สอนในจุดนี้ก็คือสอนอยู่ในหลักธรรมคือสัมมาทิฏฐินะ คือคนเห็นชอบเห็นตรงเข้าใจ สัมมาทิฏฐิอันนี้จะเกิดขึ้น พระองค์ได้สอนในเรื่องเกิดนั่นเรื่องเกิดเรื่องการะนี่คือการ อะไรพวกที่ เกี่ยวเรื่องบ้างอะไร
เอาถ่ายนะเจ้าจะไว้นะถ่ายนะ
มีโชคชะตาวาสนา
ถ่ายคลิปลง
ศักดิ์สิทธิ์เลือกยนไปแบบนั้นอันนี้ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่หลักคำสอนพระเจ้านะ แต่ว่าหากินแอบแฝงด้วยธรรมะนะตรงนั้น อันนั้นไม่ใช่ ไม่สามารถจะให้คนนั้น เข้าไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ถ้าเราพิจารณาความ เกิดความแก่ความตายความใช้มันเป็นทุกข์นะ จิตใจของเราเนี่ยมันจะเดินไปตามสัมมาปฏิบัติ มันจะเดินไปตามสัมมาปฏิบัติคือความถูกต้องแม่นยำ
เอามา เอาให้มันก่อนนะ
อย่างน้อยก็มีสวรรค์หกชั้นเป็นเครื่องรองรับเหมือนในธรรมจักรกับปวัตนสูตร ถ้าเราไม่ถึงพระอนาคามีพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์แบบนี้ก็
ออกไปนำ เอามา เดี๋ยวสิโอนให้
มี สอนมีสวรรค์ทั้งหกชั้นเป็นเครื่องรองรับจิตดวงนี้นะ
ไว้
จิตดวงที่ เดินเข้าไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือสัมมาปฏิบัติคือพิจารณาความเสื่อมของสังขาร พิจารณาความไม่เที่ยง ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์อย่างนี้นะ อย่างน้อยก็ความโลภมันจะไม่ได้เกิดนะพวกนี้ความโลภความโกรธ มันจะไม่ได้เกิดขึ้น มันมีอยู่ก็ตามแต่มันจะไม่ผูกโกรธมันจะไม่มีอาฆาตมันจะพยาบาทจองล้างจองผลาญใครนะ ถ้าเราพิจารณาเอาธรรมะตัวนี้ เพราะธรรมะตัวนี้มันจะไป ทำลาย ความโกรธ ทำลายความโลภทำลายความหลง มันบอกว่า มันทำลายกันยังไงมันทำลายว่าเราไม่อยู่ไม่กินไม่ใช้พอได้เลี้ยงชีพ ประทังชีวิตไปชั่วระยะ อายุของเรา80 90เท่านั้นแหละปีเท่านั้นจากนั้นเราก็สลายของเราไปแล้วล่ะ ธาตุขันธ์อย่างนี้มันก็ต้องเสื่อมไปตามธรรมชาติของมันนั่น เราจะโกรธไปเพื่ออะไรเราจะโลภไปเพื่ออะไรเราจะหลงเพื่ออะไร
มันเป็นสี
มันจะมีจุดปล่อยวางนะ มันจะมีจุดปล่อยวาง เพราะว่าถ้าความโลภเกิดขึ้นมันจะหาอะไรมากมาย เพราะว่ายังไงก็เราก็จะจากโลกนี้ไปแล้วไม่เป็นร้อยปีพันปี มันจะกลับมันจะหาอยู่หากินในความพอดีพอเหมาะพอสมกับชีวิตอินทรีย์ธาตุขันธ์ของเรา มันจะไม่ไปเบียดไปใครมันจะไม่ไปเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง มันจะ อยู่กับ สมาปฏิบัติในจิตของเราจิตของเราก็จะมีที่ยึดที่มันยึดมั่นถือมั่นมันก็จะสบาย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 ไปแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนาไปแล้วก็พิจารณาความไม่เที่ยงของสังขาร เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอย่างนั้นนะในศาสนาของเราสอนพระเจ้าสอนแบบนั้น ถ้าออกจากนั้นไม่ใช่นะ ถ้าออกจากอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าออกจากหลักคำสอนทั้ง3-4อย่างนี้ไม่ใช่ มันเป็นมิจฉาปฏิบัตินะ มันเป็นมิจฉาปฏิบัติสอนให้เราอาจจะทำอย่างนั้นรวยทำอย่างนี้รวยต้องไปบงต้องไปทำแบบนี้ต้องไปทำแบบนี้ต้อง หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำกันหลักสูตรเรื่องกันไปต่างๆนานาเพื่อสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง คนแล้วก็เลย จากนั้นมาก็โดนปล้นโดนหอกโดนแบกโดนบองไป ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้เยอะนะทีนี้หากินในศาสนาคำสอนพระเจ้า เอาคำสอนพระเจ้าเป็นเครื่องหากิน เยอะแยะอะไรก็เยอะแยะกันหมดเราต้องแยกแยะเอา แต่วันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้ มาตั้งอกตั้งใจมา ทำสิ่งที่มันถูกต้อง คือว่าถวาย ถาวรวัตถุก็คือ วัตถุสิ่งของที่จะถวายในพระศาสนา ให้คนทั้งหลายมากราบไหว้สุทธาเดวมุสานัง พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอก พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาบรรดาเทวดาและบุญทั้งหลาย นี่แหละพวกเราก็ในจำนวนนั้นก็เราผู้นี้ละเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในจิตในใจ เพื่อที่จะต่อยอดพระศาสนาให้อายุยืนยาวออกไปอีกก็จะต่อยอด ศรัทธาความเชื่อของ บุคคลทั้งหลายทั้งปวงได้มากราบไหว้สักการะบูชา หลวงพ่อเขาก็ ส่วนมากหลวงพ่อก็ได้เยอะพุทธรูปหลวงพ่อก็ทำบุญไปวัดนั้นบ้างทำบุญไปวัดนี้บ้าง ไปกราบไปไหว้สักการะบูชา ให้มันเป็นที่เจริญกายเจริญใจเจริญจิต ผู้ที่แล้วก็กุศลส่วนนั้นมันก็จะ ฮอดผู้ไปทั่วถึงผู้ที่จะเป็นเจ้าของวัตถุทานในนั้นก็จะถึงหมดนั่นแหละ เราก็จะเป็นบริษัทบริวารร่วมกันในศาสนา เป็นว่าวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรหลวงพ่อก็ ยกถวายคือกล่าวคำถวายเนาะ ได้แบบ ได้ไหมกล่าวคำถวาย เอาเป็นภาษาไทยก็ได้เนาะ อนุโมทนาพร้อมกันก่อนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเนี่ยตั้งใจ อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
พุทธอรูปัง
พุทธรูปัง
อายติง
อายติง
อายติงสาสนสะ
อายติงสาธนสะ
หิตายะสุขายะ
หิตายะสุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูป
องค์พระพุทธรูป
พระปฏิมากร
มามากร
ที่เป็นองค์แทนของพระศาสดา
เป็นองค์แทนพระพุทธศาสดา
เพื่อที่จะประทับไว้ในศาสนา
เพื่อที่จะได้ฝากพระพุทธไว้ในพระพุทธศาสนา
ให้คนทั้งหลาย มากราบไหว้สักการะบูชา
มากราบไหว้สักการะบูชา
ให้มีศรัทธาเกิดขึ้น
มีศรัทธาเกิดขึ้น
ให้มีความเชื่อเกิดขึ้น
มีความเชื่อเกิดขึ้น
ในพระศรีพระรัตนตรัย
ขอคุณพระศรีพระรัตนตรัย
คือพระพุทธเจ้า
รวมพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า
อริยสงฆ์เจ้า
ตลอดทั้งเทวดา
ตลอดทั้งเทวดา
นาคพระอินทร์พรหม
พระอินทร์อินทร์พรหม
ที่ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
พระพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
ขอจงมามีส่วนร่วม
ขอจงมีส่วนร่วม
ในคราวครั้งนี้
ต่อครั้งนี้
ด้วยเดชะตบะ
ด้วยเดชะตบะ
ผลบุญของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะสร้างพระพุทธรูปครั้งนี้ ขอให้หน้าที่การงาน
ขอให้หน้าที่การงาน
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ทั้งลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
จงอยู่ดีมีสุข
จงอยู่ดีมีสุข
ปราศจากโรคาพยาธิ
สาธุ
ตลอดทั้งหน้าที่การงาน
ตลอดทั้งหน้าที่การงาน
อย่าได้ขัดข้องหมองใจ
และไม่ข้องหมองใจ
ควรนึกสิ่งใด
สิ่งใด
อันไม่เหลือวิสัย ขอความนึกคิดนั้น ความปรารถนานั้น จงเป็นไป เพื่อความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
สาธุ
ยกขึ้น
อันนี้เป็นสัมมาวาจานะ สัมมาวาจา ที่จะแสดงออกทั้งกายออกนะ
โอเคนะครับเรามาถวาย ก็ขอให้บุญกุศลจงเผื่อแผ่ให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
เราก็มีแล้ววาจาเราก็แสดงออกแล้วก็มี